มีลูกแล้วแซ่บกว่าเดิม 10 คุณแม่คนดัง หลังคลอดลูกแล้วสวยมีออร่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคน แต่ละคนบอกเลยว่าแซ่บมาก ดิวอริสรา คุณแม่ลูกหนึ่งที่ยืนหนึ่งในเรื่องของความแซ่บอยู่แล้ว ถือได้ว่าเป็นไอดอลภาคพื้นทะเลเลยทีเดียว แต่เมื่อเธอได้แต่งงานกับเซบาสเตียนลีก็ได้ตั้งท้องลูกชายคนแรกอย่างน้องไซรัส แม้จะอวบขึ้นยังเห็นได้ชัด แต่กลายเป็นว่าใครๆต่างก็ชอบเธอในเวอร์ชันนี้กันเยอะมาก หลังคลอดก็ยังมีน้ำมีนวลกลับมาทวงบัลลังก์แต่งตัวแซ่บให้ได้เห็น บอกเลยว่าดูดีมากขึ้นกว่าเดิม เป็นสาวที่การันตีได้ดีเลยว่าแม้จะมีลูกแล้วแต่ไม่ใช่อุปสรรคของความสวยแต่อย่างใด ชมพู่อารยา การดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญสำหรับแฟชั่นตัวแม่ชมพู่อารยา ที่ปัจจุบันมีลูก 3 คนแล้ว แต่คุณแม่ชมพู่กลับสวยขึ้นมากกว่าเก่า ดูแลตัวเองตลอดตั้งแต่ตอนตั้งครรภ์ หากได้ติดตามจะเห็นได้ชัดเลยว่าสาวชมพู่ขยันหมั่นออกกำลังกายสำหรับคนท้อง ทำให้รูปร่างออกมาดูดีอยู่เสมอ หลังคลอดเด็กๆทั้ง 3 แล้วก็ยังขยันหมั่นออกกำลังกายมากขึ้นกว่าเก่า จนลีนและมีซิกแพคอย่างเห็นได้ชัด เวลาแต่งตัวชุดไหนก็เข้ากันซะหมด นี่แหละตัวแม่แห่งวงการแฟชั่น ตั๊กบงกชเป็นไอดอลในการดูแลตัวเองของสาวๆกันไปแล้ว เนื่องจากตอนช่วงที่เธอแต่งงานจะเห็นได้ชัดว่าเป็นสาวมีเนื้อหนัง แต่ใครจะคิดว่าหลังจากมีลูกชายคนแรกแล้วนั้นสาวตั๊กก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน กลายเป็นตัวบางร่างเล็กไปในพริบตา เป็นไอดอลของเหล่าคุณแม่กันเยอะมาก หากได้ติดตามอินสตาแกรมของเธอจะเห็นได้ชัดเลยว่าขยันหมั่นออกกำลังกายแบบจริงจัง เรื่องการกินก็ปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด มีเทรนเนอร์มาออกกำลังกายมาให้ถึงที่บ้าน เลยสามารถกลับมาสวยเช้งแต่งชุดไหนก็เข้ากันอย่างสุดๆ ยิ่งผอมก็ยิ่งสวยมากยิ่งขึ้น โอปอล ปณิสรา มีลูกแล้วก็แซบได้แต่งตัวสวยจัดเต็มทุกลุคอวดความแซบฉบับคุณแม่ลูกแฝดทุกวันนี้สาวโอปอล ปณิสราต้องบอกเลยว่าไม่ว่าจะออกงานอีเวนต์หรืองานพิธีกรที่ไหนๆก็มักจะจัดเต็มความสวยลุคเฉี่ยวให้แฟนๆได้ตะลึงกันอยู่เสมอเพราะคุณแม่โอปอลเคยบอกด้วยว่าก่อนหน้านี้ที่น้ำหนักตัวเยอะวิ่งตามลูกๆไม่ค่อยทันแล้วเพราะรู้สึกเหนื่อยจึงขยันหมั่นออกกำลังกายลดน้ำหนักอย่างจริงจังจะได้เล่นกับลูกได้เต็มที่ผอมลงเยอะขนาดนี้สามีหึงมากกว่าเดิมแน่นอน เจนี่ อารพาสกลายเป็นเทรนเนอร์สาวเต็มตัวไปแล้วที่มีลูกสาวแล้ว1คน แต่สุขภาพของเธอยังดีและเป๊ะมากกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ เนื่องจากเธอกับสามีเป็นคนที่ขยันหมั่นออกกำลังกาย มีสามีเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวให้ ทุกวันนี้เสื้อผ้ามีแต่ตัวเล็กตัวน้อย ใส่แล้วเข้ากันกับหุ่นคุณแม่เจนี่มาก ยิ่งเฉพาะเวลาเปลี่ยนทรงผมใหม่ บอกเลยว่าหน้าเด็กลงขึ้นเยอะ จนหลายคนบอกเลยว่าโกงอายุกันอย่างสุดๆ ยิ่งอายุมากขึ้นแต่กลับเด็กลงมากกว่าเดิมซะอย่างนั้น เป้ยปานวาดบัลลังก์ความเป็นตัวแม่ไม่เคยหายไปไหน เป้ยปานวาดที่ล่าสุดมีลูกแล้วถึง2คน แต่ความสวยแซ่บไม่เคยแผ่วเลยแม้แต่น้อยอวดภาพลุคสวยๆกับชุดสุดแซ่บมาให้ได้เห็นอยู่ตลอด แม้จะอายุ 40 กว่าแล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคของความแซ่บโดยความที่เธอเป็นคนตัวเล็กใส่ชุดไหนก็ดูดีอยู่เสมอทั้งยังแซ่บมากขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำ เอ๋พรทิพย์เกือบลืมไปแล้วว่านี่คือคุณแม่ลูกสองของนางร้ายในจอสำหรับสาวเอ๋ที่เป็นนางเอกในชีวิตจริง มีลูกชายด้วยกันทั้งสองคนแล้ว นับวันคุณแม่เอ๋ยิ่งกลับมาแซ่บมากขึ้นเรื่อยๆ สุขภาพดีและผิวสวยดูแลตัวเองอย่างดีมาตลอด ไปเที่ยวที่ไหนๆก็ใส่ชุดจัดเต็มชิ้นเล็กชิ้นน้อย จนสามีอย่างป๋อณัฐวุฒิถึงกับออกอาการหวงอย่างเห็นได้ชัด กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ฝั่งทางด้านลูกสองเช่นเดียวกัน แต่บ้านนี้มีแต่ลูกสาวของคุณแม่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่หากใครได้ติดตามแต่แรกจะเห็นได้ชัดว่าเธอเป็นสาวตัวเล็ก การจำกัดในการดูแลตัวเองค่อนข้างน้อยเนื่องจากมีลูกถึง2คน แต่แม้บทบาทหน้าที่นี้จะหนักแค่ไหนล่าสุดเธอก็ได้หันมาดูแลตัวเองมากกว่าเดิมเผยหน้าสดให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆ เป็นเวอร์ชันที่น่ารักมาก เปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างเห็นได้ชัด เวลาออกนอกบ้านแต่งลุคจัดเต็มทีไรต้องบอกเลยว่าไม่เหมือนคนมีลูกมาก่อนเพราะสวยแซ่บราวกับคนอายุ 20 กว่าเอง พลอยชิดจันทร์เป็นคุณแม่ลูกสี่ที่แซ่บสุดอะไรสุด เป็นการการันตีให้เห็นเลยว่าแม้จะมีลูกเยอะแค่ไหนก็ไม่สามารถทำอะไรความสวยของเธอได้เลยจริงๆ เพราะคุณแม่พลอยมักจะออกมาบอกเคล็ดลับความสวยให้ได้เห็นอยู่เสมอ ถึงแม้จะเป็นคนที่ตัวเล็กอยู่แล้ว แต่การออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้นให้ตัวเองดูสัดส่วนที่เป๊ะ เวลาใส่ชุดบิกินี่ก็เข้ากันอย่างสุดๆ แต่ละรูปโพสท่าแซ่บมาให้ได้เห็นทำเอาโซเชียลกดไลค์กันรัวๆ ปุ้มปุ้ยพันนิพา ก่อนเป็นคุณแม่สาวปุ้มปุ้ยเต็มเปี่ยมไปด้วยความแซ่บอยู่แล้ว แต่หลังจากมีลูกชายคนแรกอย่างน้องไซอันบู คุณแม่ปุ้มปุ้ยก็กลับมาแซ่บทวงบัลลังก์นี้มาเป็นของตัวเองอีกครั้ง แต่ต้องบอกเลยว่าหลังจากคลอดลูกชายแล้วใครๆต่างก็บอกว่าแซ่บมากขึ้นกว่าเดิม เพราะสาวปุ้มปุ้ยนั้นดูมีน้ำมีนวล เวลาถ่ายรูปไปเที่ยวทะเลทีไรต้องบอกเลยว่าแซ่บเกินต้าน